ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของเทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
หกสิบหก
หกสิบหก ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงของการเฉลิมฉลองปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
แม่น
ไอ้หนานหนานนัดเขยแม่วางไอ้หนานนี่ก็มีลูกเป็นวัยรุ่นหมดละ
แม่นครับ
ซับโซเชียลวัยรุ่นวัยรุ่นนี่ปอฮูกครับไอ้หนาน
น่าจะได้อยู่ก้า
แน่นะวิ
มันมาจากละคร
กะ
แม่น
แสดงว่าถ้าเปิ้นบอกว่าแน่นะวิแล้วก็คนที่ชื่อวิเปิ้นจะอามว่าอย่าไปทำทำตรงกันข้าม
แสดงว่าแตกเหรอ อืม
อืม
คือคือผมมั่นใจว่ามันมันงานไม่ใหญ่แน่นะวิ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
นะวิอืม
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานเล็กๆ แต่งตัวง่ายๆ สบายๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะ มีแต่คนกันเองทั้งนั้นน่ะ
ตัวตึง
ตัวตึงมาจากระยอง
มันอย่างไอ้หนันเล่าให้ฟังอะครับ
มันมาจากหญิงสาวคนหนึ่งที่หาดสุชาดาหาดแสงจันทร์ระยองมันความสามารถเฉพาะตัวด้านตีกลองตีตีตีถังแล้วก็ฮ้องเพลงไปตัว
แล้วมันตึงอย่างไรผมไม่ค่อยทุกวันนี้ผมยังไม่ค่อยเข้าใจตัวตึงตัวตึง
มันตึงอย่างใดคือ
หูตึง
คือถ้าเกิดว่าคนอย่างไอ้หย่อนจะทำอย่างนั้นมันต้องแบบกินเหล้าให้มันตึงๆหน่อยมันถึงจะทำได้
อันนั้นอันนั้นเราว่าตึง
นะมันต้อง
โนโนตึงอันนั้นตึง
ตึง
ผู้ใดว่าผมเมา ผมไม่เคยเมาจักอย่าทำนี่มันเอาท้ายบ่อยู่หรอก
ตึงนี่อันมันมันเป็น verb verb ที่หนึ่ง
ตึงแล้ว
แล้ว verb ที่สองคือเตี้ย
เตี้ยกะ
เตี้ยคืองอม
อ๋อ
ประมาณนั้น
ก็นึกว่าตึงตึงตะลึงตึงตึง
อันนั้นมันอันนั้นอันวายนะปีสองพันโอ้มุกปีสองพันอันนั้นอันวะครับ
เก้า อ๋อมุกเก่าเนาะมุกเก่าว่าอ่าอ่า
ตัวตึงแปลว่ามีความสามารถเพียบพร้อม
เพียบพร้อมต้องเข่งติ้งติ้ง
อ๋อ เข่งติ้งติ้งอ่ะผมถามต่ออ่ะอันนี้นะตาสไอ้หนังว่าตาส
อะไรอย่างแฮม โอ้โห
ภาษาวัยรุ่นป้อตาสเปล่าตัดเปล่า
ตาชนี่มันมันมันสตาร์ทคือจับ
จ๊าบแปลว่าเท่ดูดีมีสไตล์เป็นคำพูดของคนยุคเก้าศูนย์ที่แทบไม่มีใครใช้มายี่สิบกว่าปีแล้ว ห้าห้าห้า
อ๋อใกล้ๆตาชคือทัชน่าเชื่อถืออ่าถ้าเป็นเรื่องไม้ดอกไม้ดวงไปหาไอ้หนานเนี่ย
น่ะ ไอ้หนัง
ตาชมากเลย
ตัชมากเลยอันนี้มาตานเตะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยซับวัยรุ่น
มาตานมาตาน แล้วเราลองสับไอ้หนานพ่องบรรยากาศมาคุเหลือเกินมาคุแปลว่าอะไร
คลุกกุล
มันดูแบบทะมึนทะมึนแบบ film noir ถ้าเป็นหนัง
ฟุ้งฟุ้งอ๋อมา
film noir
และไอ้หนานคือแบบว่าหูจักคำว่าลักไล่ลักไล่เนี่ยเป็นคำเมืองที่ผมสับสนว่ามัน what is mean เนี่ยมันแปลว่า
ลักไล่นี่เป็นศัพท์เฉพาะน่าจะเป็นแม่วางเชียงใหม่
แม่บาน language
แม่วาง language only at แม่วาง
ลักแปลว่าขโมยไล่แปลว่า
ไล่เหิบเนี่ยบ่ใจแปลว่าหนวกหู
อ่า จี้สมัยเพสรถเนี่ยสมัยเด็กแว้นปีเก้าสิบเนี่ยโอ้ลักไล่เฮ้ยบานี่อ่ะ
อืม เนี่ย
แปลว่าท่อเสียงดัง
ลัก
โอ
มันหนวก้หู
ลักไล่ what is mean
หนวกหู
เออนาเตอร์